เราก็มาดูต่อเลยนะครับนะ สกูปปี้ไอคันเดิมนะครับ เราก็จะ สตาร์ทไม่ติดเราก็จะดูที่อ่า reset ที่กล่อง อี ซี ยู ใหม่ต้องใช้โดยใช้ด็อกเตอร์นะครับ วันนี้ด็อกเตอร์นะครับผม นี่ครับผมเนี่ยพอตรวจสอบรหัสที่มัน error แล้วนะครับติดโค้ดอะไรเนี่ย เราจะดูว่านะ มันติดโค้ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้านะสายไฟเข้า นะขั้วตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่า โอเคว่ารถคันนี้ติดโค้ดอะไรหรือเปล่าทำไมเวลาร้อนสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทยากนะ เป็นไรหรือเปล่าเลยปั๊มติ๊กแรงดันเป็นไงเปล่า เราก็ไล่หาโหมดก่อนนะครับ เราก็มาดูโหมดไหนโหมดหนึ่ง auto ร้อยสิบนะ ตัวนี้ห้าสาม auto ร้อยสิบห้าสาม โอเคเราก็เลือกไป เราก็ดู view parameter ไม่เอา reset code ยังไม่ reset จะดูว่าอะไรค้างก่อนนะครับ นะ เราก็กดเลื่อนลงมาดูวิวนี่นี่นี่ครับ นะว่าติดโค้ดอะไรบ้าง โอเคนะเนี่ยครับ ติดโค้ดอันนี้เลยนะตัวเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ หัวฉีดอิง inject เนี่ย หัวฉีดนะครับ สังเกตว่ามันมีปัญหาอยู่สองอย่างนี้ เดี๋ยวลอง reset และลบโค้ดดูนะครับว่ามันจะสตาร์ทร้อนๆแล้วมันสตาร์ทได้ไหม นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวเราเลย reset ดูก่อนว่า โอเคเลยนะ เราก็จะย้อนขึ้นไปนะครับผม เราก็จะ อ่าเราก็จะกลับไป reset reset code โอเค reset code นะ เคลียร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับว่าทำงานอยู่ Clearing cleaning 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 นะฮะทำความดูดิ แล้วมันจะสตาร์ทง่ายไหม โอเคนะ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีโค้ดค้างแล้ว วิว อ่าพารามิเตอร์ โอเค อ่ะไปดู ความร้อนอ่ะ ความร้อนมัน อืม อืม นะ โอ้ ยาวเกินไปแล้วนะครับผม มันจะยาวเกินไปแล้วแค่